สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงให้กับชาวธาตุลมนะคะสำหรับหัวข้ออะไรจะเกิดขึ้นนะคะในเดือนพฤษภาคมเนาะแต่ว่าคลิปนี้นะคะออมก็อยากจะให้แบบว่าถ้าเกิดผ่านมาเจอเนาะแล้วรู้สึกว่าอยากกดเข้ามาดูอะจากหัวข้อที่ออมโปรยไว้อะนะคะ ก็สามารถดูได้นะ ก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสว่าเฮ้ยแต่มันเป็นของพฤษภานะนี่มันเลยมาตั้ง3เดือน6เดือนเป็นปีแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกคลิกอะนะคะยังไงก็กดเข้ามาดูเถอะไม่เป็นไรนะคะแต่ว่านะคะแน่นอนละมันเป็นการสุ่มพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนอันนี้แน่ๆเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ดูไว้เป็นเพียงแค่แบบว่า guideline เท่านั้นนะคะจะดีที่สุดเลยเนาะก็ใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะเราจะเช็คกันเนาะว่าคลิปนี้ใช่ของคุณไหมผ่านพลังงานหลักที่ออมจะเปิดให้ถ้าพลังงานหลักตรงสัก 60% ขึ้นไปนะคะเราก็จะไปต่อกันได้เลยนะแต่ถ้ามันดูแล้วครึ่งๆกลางๆมันไม่แน่ใจมันดูแบบ ใช่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่รู้อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้เนาะอ่ะใครผ่านมาอยากสนับสนุนช่องนะคะเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยสามารถโอนมาโดยตรงเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะหรือว่าจะส่งมาผ่าน Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะยังไงอมก็ฝากเนาะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนกันนะคะยังไงอมก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับทุกๆการสนับสนุนขอบคุณล่วงหน้าที่รักกันนะคะ ตามธรรมเนียมมาเช็คพลังงานหลักนะคะของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะที่กดเข้ามาดูคลิปนี้หน่อยเป็นการ confirm ค่ะว่ามันใช่คลิปของคุณหรือเปล่า ชาวธาตุลมพลังงานหลักของคุณว้าวหลายๆคนเป็นสายมูหรือเปล่านะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกันเมถุนหรือวันพุธ นะคะหรือคุณมีลัคนากันเกิดวันพุธอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะก็กันเมถุนวันพุธประเดิมขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician นะคะ เป็นสายมูคนที่มาดูคลิปนี้นะ ส่วนใหญ่เป็นสายมูไม่ว่าจะตามศาสตร์อะไรก็ตามนะคะจะเป็นพราหมณ์ฮินดูคริสต์หรือว่าจะเป็นนางเขาเรียกอะไรนะแม่มด นะคะหรือว่าจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นเขาเรียกว่ามาสายพลังงานจักรวาลอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเป็นสายมูหรือเปล่าเนาะแล้วก็ไพ่ใบนี้ขึ้นเมื่อไหร่ต้องบอกว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ เป็นคนที่ เซนส์ดีนะคะหรือว่าอย่างที่บอกเป็นตัวเป็นสายมูตัวพ่อตัวแม่เลยนะคะหรือว่า ตัวคุณเองเนี่ยมีพลังงานในเชิงแบบเป็นวิทยากรได้เป็นคนที่ present นะคะหน้าห้องหน้าชั้นเรียนนะคะหรือว่า เป็นคนที่แบบ show off ได้ดีนะคะเป็นคนที่ show off ได้ดีแล้วก็ เมื่อได้แสดงความสามารถออกไปเมื่อได้โชว์ศักยภาพออกไปแล้วมักจะได้รับคำชื่นชมเนาะนะคะมักจะแบบทำได้ดีอะลื่นไหลนะคะแล้วก็ดูเป็นคนแบบลื่นไหลฉลาดเอาตัวรอดเก่งด้วยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นพลังงานหลักของชาวธาตุลมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นประมาณนี้หรือเปล่านะคะบางคนนะคะหรือหลายๆคนอาจจะกำลังคิดอยากหารายได้เพิ่มเติมจากที่ได้อยู่แล้วนะคะก็เป็นรายได้เสริมรายได้อะไรต่างๆใต้สำรับนะคะ แต่ชีวิตต้องสู้เนาะ Seven of Wands นะคะ ชีวิตต้องสู้ เพราะว่าต้องสู้ชีวิต จึงทำให้คุณนั้นต้องทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะหรือเพราะว่าต้องสู้ชีวิตทำให้คุณ แบบต้องแบบมีการศึกษาตลอด นะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเพราะนั้นฉันจะเรียนรู้อะไรก็ตามที่น่าสนใจเรียนรู้อะไรก็ตามศาสตร์ใหม่ๆอะไรเงี้ย นะคะ เมื่อสองใบนี้มาเจอกันนะคะถามว่าพลังงานหลักของชาวธาตุลมแบบเป็นอะไรได้ยังไงได้บ้างอีกเนาะก็ นอกจากการสู้แล้วเนี่ยออมรู้สึกว่าตัวคุณเอง กำลังพยายามนะคะ ที่จะปกป้อง นะคะอะไรบางอย่างนะคะเป็นการปกป้องสถานการณ์ปกป้อง ทำเลที่ตั้งปกป้องเขาเรียกว่าปกป้องตำแหน่งที่ยืน นะคะอาจจะกำลังพยายามแบบหาวิธีหลายๆอย่างพยายามจะทำอะไรหลายๆทางนะคะเพื่อที่จะปกป้องบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะอย่างเช่นอะไรเช่นว่ามันมีการแข่งขันมันมีอะไรเนาะคุณก็อยากที่จะ protect นะคะ สาขา protect ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ นะคะ แต่ถ้าจะให้ทำนายนะแบบสั้นๆเลยอะคือแบบชีวิตต้องสู้ นะก็เลยบีบคั้นให้ชาวธาตุลมนั้น ต้องเก่งนะคะต้องทำอะไรได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ย นะคะเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งเป็นนักสู้นะคะ มาทีนี้เรามาดูหน่อยซิว่า เดือนพฤษภาคมนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นนะกับชาวธาตุลมบ้างค่ะเดือนพฤษภาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจ๊ะ มีไพ่ชาวสิงห์นะคะ ชาวธาตุน้ำถ้ากรกฎมีนพิจิกแล้วก็ชาวธาตุไฟ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ออมีความรู้สึกว่าในเดือนพฤษภาคมนะชาวธาตุลม <coughs> อยู่ในจุดที่ ออมไม่แน่ใจว่า จะต้องมีการหา connection หรือการเดินทางก็ตามนะคะหรือเป็นการปฏิสัมพันธ์กับคนเพื่ออะไร เพื่อขอความช่วยเหลือหรือว่าเพื่อไปให้การช่วยเหลือก็ได้ นะคะ connection นั้นการปฏิสัมพันธ์นั้นเนี่ยจำเป็นเหลือเกินต้องใช้สติปัญญาต้องใช้ศักยภาพนะคะ โอ้ไม่ใช่งานง่ายเลยนะคะแสดงว่าชาวธาตุลมในเดือนพฤษภาคมคุณจะเจองานยากบางอย่างสิ่งที่ต้องใช้ความสามารถความรู้สติปัญญาจริงๆนะคะ <coughs> แล้วก็เพื่อที่จะไปให้ความช่วยเหลือหรือเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือ นะคะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองก็ได้ นะคะ ขอไพ่เพิ่มก่อนนะมีไพ่ชาวธนูเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ หรือนะคะเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องหมุนเงิน <laughs> เดือนพฤษภานี้นะคะต้อง โอ้โหเป็นเรื่องยากมากๆเลยที่คุณจะพยายาม กลิ้งครกขึ้นภูเขานะเพื่อเอา เงินให้รอดก็ได้นะคะเดือนพฤษภาคมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องหมุนเงินจริงๆเลยนะคะต้องพยายามประคับประคองนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะต้องไปดูแลใคร นะคะต้องไปให้ความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่านะคะเพื่อประคับประคองสถานการณ์เหล่านั้นไว้นะคะ ต้องไปดูแลต้องไปช่วยเหลือต้องไปทำบุญหรือว่าต้องไป ดูแลอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเยียวยาสถานการณ์อะไรเงี้ยเนาะนะคะหรือไม่อย่างนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านั้นจะกระทำกับคุณหมายความว่าไงจะมีการมา กระเช้าดอกไม้ <laughs> จะมีการส่งบรรณาการมาถึงคุณเพื่ออะไรเพื่อให้คุณนั้น นะคะใจดีกับเขาเพื่อให้ได้เยียวยาตัวคุณนะคะเพื่อที่จะประคับประคองคุณไว้ก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้นะ ออมมองว่าเป็นการที่คุณจะต้องพิสูจน์ความสามารถนะคะที่คุณจะพยายามประคับประคองสถานการณ์หรือเยียวยาอะไรบางอย่างนะคะหรือเขาหรือคนอื่นนะคะจะต้องมาแสดงสิ่งนั้นกับคุณ นะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้คุณ ได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อให้คุณได้มีการพัฒนาตัวเอง นะคะ ในสถานการณ์นั้นๆนะคะเพื่อให้คุณได้แสดงออกถึงการเป็นผู้ให้ใจดีหรือ เขาจะมาแสดงความเป็นผู้ให้ใจดีดูแลอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยโดดเด่นในลักษณะแบบเนาะมันก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีแนวโน้มไปในทางที่ค่อนข้างดี นะคะก็คือใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถนะคะในการปฏิสัมพันธ์กับสถานการณ์ต่างๆใดๆเหล่านั้นนะคะแล้วมันก็ มีการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีการทำบุญทำทานอะไรต่างๆก็ตามนะแล้วมันก็นะคะได้ในเรื่องของ การพัฒนาตัวเองได้ในเรื่องของการงานนะคะ หรือได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ประคับประคองเยียวยา สถานการณ์เหล่านั้นนะคะ ขอไพ่เพิ่มก่อน ธาตุลมเดือนพฤษภาจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกขอไพ่เพื่อเพิ่มนิดนึงเผื่อจะอ่านอะไรได้มากขึ้นนะคะพฤษภาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะชาวธาตุลม มีไพ่ชาววันจันทร์กรกฎเมถุนนะคะชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ในบางเคสเนี่ย เขาเรียกว่า connection เหล่านั้นนะคะไม่ว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายไปผูกมิตรหรือเขาเข้ามาผูกมิตรคุณก็ตามนะคะ สถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยเอามองว่ามันเป็นไปในรูปแบบของการลงทุนเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะการลงทุนอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆการลงทุน จิ๊บๆจ้อยๆบางอย่างหรือว่าการได้เริ่มต้นนะคะที่จะ เป็นแหล่งที่มาของการเงินนะคะการได้เริ่มต้น ที่จะ มีความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะเช่นอะไรอ่ะคือการมี partner คู่หูหุ้นส่วน นะคะการที่เราจะ เขาเรียกว่าไปอยู่ในกลุ่มคนหรือสังคมหมู่มากนะคะเพื่อการเงินการงานบางอย่างอะไรเงี้ย นะคะแล้วก็ เป็นไปได้ว่าอาจจะได้มี เอาเป็นว่าเงินของคุณนะชาวธาตุลมนะ เงินของคุณการเงินของคุณการเริ่มต้นการลงทุนนะคะหรือผลประโยชน์อะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เงินก้อนใหญ่มากเนี่ยอยู่ในกลุ่มหมู่คณะ นะคะอยู่กับการมี partner คู่หูหุ้นส่วน เนาะ เนี่ยจะต้องมีการประชุมปรึกษาอะไรกันสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการต้องไปพูดไปคุยประชุมปรึกษาหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็น connection หนึ่งอะ เนี่ยการประชุมการปรึกษาหารือนะคะที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเจ้านายนะคะหรือว่าการทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะเพื่อให้เกิดผลในลักษณะของเป็นเรื่องของอสังหาก็ได้เป็นเรื่องของ ให้มันงอกเงยอุดมสมบูรณ์นะคะการหาสปอนเซอร์ support หรือคุณต้องไปเป็นสปอนเซอร์ support ใครอะไรเงี้ย นะคะแต่ออมรู้สึกว่าผลประโยชน์นั้นเนี่ยมันน่าจะได้ในลักษณะของทั้งสองฝ่ายนะ จากไพ่นะคะ มันไม่ได้มีบอกว่ามีการหักหลังหลอกโกงหรือว่ามีอะไรที่มัน แบบไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อย เอามาว่าสถานการณ์นี้ดูมีความ win-win อยู่นะแต่ว่าพลังงานมัน <coughs> ขึ้นมาบอกว่าก่อนหน้านี้ ชาวธาตุลมค่อนข้างที่จะแบบประหยัดต้องประหยัดนะคะต้องประหยัดต้องขี้เหนียวต้องงกต้องอะไรนะคุณเลยค่อนข้างมีภาวะสองจิตสองใจหรือไม่แน่ใจเลยเนาะนะคะในลักษณะของการแบบเปิดตัวกับสังคมเหรอหรือว่า เป็นคนมี safe zone ก็ได้ไงนะก็เลยไม่กล้าที่จะเปิดตัวกับสังคมนะคะทั้งที่สังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างการมี partner นั้นจะนำมานะซึ่งการลงทุนนำมาเรื่องผลประโยชน์บ้างอะไรเงี้ยแต่คุณอาจจะเคยมี safe zone หรือว่าก่อนหน้านี้คุณเคยประหยัดมากๆอะไรเงี้ย คุณก็จะเกิดภาวะความไม่แน่ใจลังเลนะคะในลักษณะของการที่เราควรที่จะมี partner คู่หูหุ้นส่วนดีไหมหรือว่าเราควรที่จะเปิดตัวกับสังคมวงกว้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะคะแต่เอามองว่าสิ่งเหล่านั้นน่าจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม นะคะเป็นในเรื่องของการเงินการทองธุรกิจผลประโยชน์นะคะการมี partner คู่หูหุ้นส่วนรวมไปถึง เรื่องของความรักด้วยนะคะ อาจจะเป็นจังหวะโอกาสที่จะได้พูดคุยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแบบความรักความสัมพันธ์ที่มันจะจริงจังมั่นคงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอดูผลลัพธ์ดีกว่าค่ะ ธาตุลมเอ๊ะแล้วแบบนี้ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงคะ ขอดูผลลัพธ์ ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภา ขอดูผลลัพธ์โอ้ The Sun ก็มานะทุกคนนะ มีไพ่ชาววันอาทิตย์ชาวเมษนะคะผลลัพธ์เหรอ ออมองว่ามันจะเป็นในลักษณะของเฮ้ยก็ สมมตินะได้มิตรภาพใหม่ๆมาได้โอกาสใหม่ๆมานะคะหรือว่า connection กับสิ่งเหล่านั้นหรือเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นแล้วมันมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะเป็นเรื่องของการเงิน นะคะเป็นเรื่องของความมั่งคั่งนะคะเป็นเรื่องของความมั่นคงอะไรเงี้ยถ้าเป็นมิตรภาพเนี่ยออมมองว่า มันอยู่ในจุดที่แบบเป็น friend with benefit ก็ได้นะคะเป็นเพื่อนที่ มิตรภาพที่ปฏิสัมพันธ์กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะเป็นมิตรภาพที่ปฏิสัมพันธ์กันด้วยเรื่องของ การเงินการทองอะไรเงี้ยนะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเอามองว่าก็จะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นเนาะ นะคะ จะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้หวือหวาไง นะคะเช่นอะไรเช่น ผลประกอบการนะคะการเงินการทองธุรกิจเหล่านั้นก็เกิดเป็นผลลักษณะแบบกำไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะอาจจะยังไม่ได้หวือหวาเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆเป็นการออกดอกออกผลเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็จะเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีต่อกันในแง่ของความรู้สึกอะไรต่างๆการผูกมิตรกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยการซื้อ connection กันไว้ก่อนอะไรเงี้ย นะคะแต่ The Sun ต้องบอกตรงว่ามันเหมือนกับชาวธาตุลมจะต้องไปเจอกับโอกาสดีๆอ่ะเนาะเนี่ยเป็นมิตรภาพดีๆเป็นโอกาสดีๆอะไรบางอย่างเข้ามานะคะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือเงินทองหรืออะไรก็ได้แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นความรักล่ะก็ อาจจะเริ่มต้นอ้อยๆจีบๆกันนะคะมีคนมาสนใจนะคะเป็นคนมีชื่อเสียงเด็กกว่านะคะหรือว่าแก่กว่าไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็มาปฏิสัมพันธ์กันนะคะอ้อยๆหยอดๆเตาะๆจีบๆอะไรกันเนี่ยนะคะแต่ยังอยู่ในเกณฑ์แบบนิ่งๆอยู่นะยังไม่ได้ผูกมัดยังไม่ได้อะไรก็เราก็ยังนิ่งๆอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์อมองว่ายังไม่ได้เห็นผลมากมายนักนะคะดีต่อการเริ่มต้น เริ่มต้นที่จะได้พูดคุยปฏิสัมพันธ์ connection กันเริ่มต้นที่เราจะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการซื้อใจซื้อ connection อะไรกันก่อนนะคะผลประกอบการผลลัพธ์มันยังไม่ได้หวือหวามากอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ไพ่ The Sun นะคะไพ่ Lovers อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็ดีอยู่นะในลักษณะของแบบ เป็นโอกาสทองนะได้เจอโอกาสทองนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือโอกาสทองในเรื่องของธุรกิจใช้คำนี้แล้วกันว่าเป็นโอกาสทองค่ะเป็นโอกาสทองในเรื่องของ connection ความสัมพันธ์และธุรกิจบางอย่างที่จะเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนะคะ ทีนี้เรามาดูหน่อยซิ เอ๊ะต้องเปิดอะไรเพิ่มอ๋อโอเคเรามาดูบทสรุปสักนิดนึงว่าเริ่มจากการงานก่อนนะคะว่าในเดือนพฤษภาคมนะคะการงานที่โดดเด่นที่สุดใบเดียว การงานที่โดดเด่นที่สุดหลายๆคนจะรู้หาวิธีการที่จะเป็นนายตัวเองนะคะแสดงว่าชาวธาตุลมบางคนจะ รู้แล้วว่าฉันอยากทำอะไรรู้แล้วว่าฉันจะหารายได้เสริมยังไงรู้แล้วว่าฉันอยากจะเป็นนายตัวเองรู้แล้วว่าความมั่นคงมั่งคั่งสำคัญที่สุด บางคนถึงขั้นว่าเฮ้ยเราจะออกมาเป็นนายตัวเองแล้วอะไรเงี้ยนะในเดือนพฤษภาคมฉันจะออกมาเป็นนายตัวเองแล้วฉันจะ ทำอะไรบางอย่างที่แบบมันจริงจังมั่นคงสักทีอะไรเงี้ย เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องงานเป็นในลักษณะของการตื่นรู้นะคะตื่นรู้รู้ใจตัวเองว่า เราอยากทำอะไร เราจะหา งานอิสระหรือว่าเราจะหางานที่เหมาะกับเราอย่างไรอะไรเงี้ยเป็นช่วงของการรู้ละอะไรเงี้ย อ่ะทีนี้ถ้าเป็นเรื่องเงินล่ะคะ ชาวธาตุลม อ่ะหรือรู้เมื่อกี้เดี๋ยวนะเรื่องงานหรือรู้แล้วว่าเนี่ยความมั่นคงสำคัญมากการเงินการทองความมั่งคั่งสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยเป็นช่วงรู้ช่วงตื่นรู้นะปลดล็อกอะไรเงี้ย อ่ะทีนี้เงินบ้างค่ะการเงินของชาวธาตุลมนะคะในเดือนพฤษภาคมที่โดดเด่นการเงิน เนี่ยอาจจะยังอยู่ในช่วงนิ่งๆและเงียบๆอยู่เหมือนกันแต่คนที่ทำมาค้าขายยังมีผู้อุดหนุนนะ Queen of Cups นะคะแม้จะดูเงียบๆเหนื่อยๆนะคะ นิ่งๆแต่คนทำมาค้าขายนักธุรกิจยังมีผู้ support หรือยังมีลูกค้าอยู่ นะคะถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำธุรกิจนะคะทำงานประจำก็แสดงว่าคุณเนี่ย ยัง มีคนที่เป็นสปอนเซอร์ให้ได้อยู่ค่ะนะคะยังมีคน support เบื้องหลังได้นะคะแสดงว่าการเงินอาจต้องระวังเพราะว่ามันตกคำว่าค่อนข้างนิ่งหน่อยนะเงียบหน่อยนะ เหนื่อยๆหน่อยนะ นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้สปอนเซอร์หรือผู้ support สำคัญมากๆเลยนะคะใครมีโชคดีไปเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเหมือนน่าจะมี แต่บางคนเนี่ยกลับกันหมายความว่า เงินมันนิ่งมันเหนื่อยมันอืดก็เพราะว่าฉันต้องไป support คนอื่นเนี่ยแหละนะคะเพราะฉะนั้นการเงินยังประมาทไม่ได้นะคะ อวยพรให้ชาวธาตุลมมีผู้ support สนับสนุนแล้วกัน <laughs> นะ ทีนี้เรามาดูสุขภาพค่ะ ธาตุลมสุขภาพเดือนพฤษภาเป็นยังไงบ้างมาดูสิจ๊ะ สุขภาพหรอ ก็ยังอยู่ในจุดที่ต้องเขาเรียกว่าเฝ้าระวังหรือว่ายังอยู่ในจุดที่ต้องโฟกัสอยู่เหมือนกันเนาะ นะคะคือออมมีความรู้สึกว่า อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องโฟกัสให้ตรงจุดตรงประเด็นว่าคุณมีอาการอะไรนะคะจากไพ่เนี่ยบางคนมีปัญหาเรื่องสายตามองเห็นในที่มืดไม่ชัดมองไม่ชัดตาผ้าตามัว นะคะบางคนมีอาการออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่นู่นนี่นั่นนะคะบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับแสบตาตาแห้งตาล้าใช้คอมเยอะจ้องมือถือเยอะ อะไรเงี้ยก็จะต้องโฟกัสให้มันตรงจุดจริงๆว่าเราเป็นอะไร บางคนเป็นโรคชรานะคะ Hermit เป็นโรคชราก็รักษาตามอาการไปแสดงว่าสุขภาพยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องสนใจอยู่นะคะยังต้องโฟกัส รักษาให้มันตรงจุดตรงประเด็นหน่อยซิมันเป็นอะไรนะคะแล้วแปดไม้เท้าเนี่ยเป็นจากธาตุไฟก็ได้เช่นร้อน ความร้อนก่อให้เกิดแก๊สในช่องท้องนะคะความร้อนทำให้เกิด แบบเนี่ยมันเป็นภาวะแบบวิงเวียนภาวะซึมซึมนะคะก็จะต้องทำยังไงกินน้ำเยอะๆไหมใช้ อะไรฤทธิ์เย็นละเก๊กฮวยยานางหรืออะไรที่มันช่วยดับร้อนดับกระหายสปอนเซอร์เสียเหงื่อมากๆก็สปอนเซอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เกลือแร่หรืออะไรเงี้ยก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นภาวะสุขภาพที่เกิดมาจากที่อมพูดไปแล้วเบื้องต้นแล้วก็มีเรื่องของธาตุไฟที่มันกำเริบขึ้นมานะคะเนาะธาตุไฟก็จะเกี่ยวข้องกับระบบย่อยด้วยโอ้ยท้องอืดเนาะระบบย่อยไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็ลองโฟกัสดูนะคะหาอะไรมาเยียวยา นะคะ พูดแล้วอมก็เสียดท้อง <laughs> แอบรู้สึกจุกเสียด โอเคมาค่ะความรักบ้างนะคะแล้วที่โดดเด่นล่ะของชาวธาตุลมความรักจะเป็นยังไงอะ ความรักจะเป็นยังไงดูซิพฤษภาคมธาตุลมโอ้ยใบเดียวนี่นาลืมไปว้าย The Tower เลยเหรอ ต้องบอกว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่อย่างปุบปับ นะคะเช่น ถ้าโสดสนิทเลยเนี่ยจะเจอโอกาสทองอย่างที่ผมพูดเนี่ยแบบปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยใครเนี่ยเข้ามาในชีวิตฉันปุ๊บปั๊บเลยอยู่ดีก็ปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ เนาะโอ้ยแอบอยากทำนายว่ามีโอกาสถูกหวยเนี่ย <laughs> แต่มันเป็นเรื่องความรักไงไม่เป็นไรนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเลิกกันก็เลิกปุบปับนะคะเช่นอะไรมีมือที่3เข้ามาแทรกเปรี้ยงเลยเนี่ยโหดูดี1เหรียญมาเลยทำให้ต้องจบกระทันหันก็ได้ นะคะแต่ถ้าไม่อย่างนั้นนะออมอยากจะทำนายในลักษณะแบบเฮ้ย จะมีโอกาสทองอะไรเข้ามาปุ๊บปั๊บไม่รู้เรื่องความรักเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนมีแฟนแล้วคนมีคู่แล้วระวังระวัง นะระวังจะโป๊ะแตก ระวังจะโป๊ะแตกระวังจะมีเหตุการณ์ปี๊ดแตกวีนแตกเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากเรื่องเงินบางคนมีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองระวังทำให้มีปัญหากันได้นะคะเนี่ยโป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกใส่กันเลยหรือว่าไปโป๊ะแตกเรื่องบางอย่างบางคนซ่อนเงินซ่อนเงินไว้ก็โดนจับได้หรือมีความสัมพันธ์เข้ามาแทรกนะคะแล้วทำให้เกิดเป็นอาการโอ้อะไรเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยบ้านบึ้มเลยนะคะแต่ว่าจะดีสำหรับคนโสดค่ะจะมีใครเข้ามาที่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยมาพร้อมกับการเงินการลงทุนก็ได้นะคะหรือว่าโอ้ยแบบเลอค่ามากเข้ามาแบบปุ๊บปับฉับพลันนะคะก็ขอให้เป็นอย่างหลัง <laughs> จะดีกว่านะคะเอาล่ะก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะเบอร์บัญชีใต้คลิปแล้วก็ฝากช่วยกันดันซับให้ถึง100,000 ซับเร็วๆนะคะจะได้เอาโล่เงินมาฉลองนะคะแล้วก็จะได้แจกของรางวัลกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย